เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ
สีขาวน่าเล่นจังเลยเขาเล่นบ้างสิ
เราเห็นก่อนนะ
อยากเล่นจังเลยอือ
ของฉัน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 
อือ ของฉันของฉันของฉัน
ฉันเจอก่อน
จริงก็เอาไปเลย
พี่นั่นแหละเป็นคนทำ
panda กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอ้
ไปเด็กๆเข้าบ้านเข้าบ้าน
ย เข้าบ้านก่อนเนาะ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยน่าสงสารมากอ่ะนั่งนั่งนั่ง
ไปนั่งลงไป
โอ้ย
โอ้
โอ้ยพี่แสงเหนื่อยมากจากความเดิมคลิปที่แล้วอะที่เราอะไปเจอน้องเขาอะที่โดนป๊อบอิดผีสิงที่ป่าช้า
เหนื่อยจริง
โอ้ยดีนะเนี่ยที่ช่วยมาได้อะ
ๆเป็นไงน่ะเฮ้ยเขารู้สึกไงบ้างอะ
รู้สึกไม่น่ากลัว
รู้สึกไม่น่ากลัวหรือว่าน่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวจริงเหรอ
จริง
ไปงั้นก็เอาไปทิ้งที่ป่าช้าต่อเฮ้ย ไม่ใช่
ได้
โอเค
โอ้
หุย
อะไร
ปวดชิงช่องอ่ะ
ตลอดเลยงั้นก็เด็กๆอยู่นี่นะเดี๋ยวไปหาขนมมาให้ก่อนรอนี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปหาขนมนะแล้วก็ไปหาชิงช่อง
เฮ้ย
มาให้
ไปฉี่
เอาไปสิ
เฮ้ยนี่ถุงอะไรอ่ะ
ลองเปิดดูก็ได้นะ
โอ้ย
โอ้โห แมงมุมแมงมุมน่าจะของปลอมนะลองจับกันดูดีกว่า เห็นไหมของปลอมไม่แต่ของจริงเลย
เฮ้ยตกใจหรือว่าของจริงเล่นป๊อปอีกดีกว่า
เล่นป๊อป
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ
สีขาวน่าเล่นจังเลยเขาเล่นบ้างสิ
เราเห็นก่อนนะ
อยากเล่นจังเลยอือ
ของฉัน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 
อือ ของฉันของฉันของฉัน
ฉันเจอก่อน
อะไรฉันอยากเล่นบ้าง
จะอยากเล่น
จริงก็เอาไปเลย
พี่นั่นแหละเป็นคนทำ
โอ้ย ฉี่หมดไส้หมดพุง โอ้ย พี่แสงเตรียมขนมให้น้องๆเป็นไงบ้างคะ
นี่ไงแต่บางอันมันก็ไม่ครบสามอันอะทำไงเนี่ย
โอ้ยพี่แสงแต่กุ๊กกุ๊กอะยังหา
อะไร
กีกี้ไม่เจอเลย
ก็เดี๋ยวให้เด็กๆกินขนมเสร็จแล้วเราก็ให้เด็กๆไปช่วยเราหาไง
พูดไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวเด็กๆก็ต้องกลับบ้าน กีกี้อะก็เป็นนกตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่นี้
อืม
อือหือดูรอยแผลที่ทิ้งไว้สิ ดูสิ
กีกี้น่าสงสารมาก
ตัวแค่นี้
นี่ก็รีบเอาขนมไปให้น้องเขาให้น้องเขากลับบ้านดีกว่าจะได้ไปตามหากีกี้ต่อ
อะอะไรอ่ะเด็กๆไวๆเลยเนี่ย
เฮ้ยรีบไปดีกว่า
พี่แสง เฮ้ย ว่าอะไรอ่ะกุ๊กกุ๊กบังอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเอ็นดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยแล้วโดนอะไรอ่ะ
โดนอันนี้ค่ะ
อันนี้ โอ้ย นี่มัน เฮ้ย นี่มัน มัน pop-it พลาสติกแข็ง เฮ้ย เฮ้ยเพราะมันพังเหรอ เฮ้ยพังได้ไง โอ้ยเลือด นี่เลือดจริงด้วยอ่ะ โอ้ยทำยังไงดีอะพี่แสง
มุมนี้เหรอ
โอ้ยน่าสงสารมากเฮ้ยพี่แสงไม่ได้การละมันแหลมคมขนาดนี้น้องเขาอะถ้ารักษาไม่ทันจะต้องตาบอด
แหลมมากเลยอ่ะ ตาบอดเนาะ
ใช่
อุ้ยลูกมันตาบอดในมือเราเราจะติดคุกไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำยังไงดี
ทำไงพาไปหาหมอพาไปหาหมอ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอลืมตาให้ดูหน่อยนะน้อง
ลืมตาได้ไหม ลืมตาได้ไหมอะ
เฮ้ยงั้นปิดไปเลยค่ะปิดเลยไม่ได้แล้วพี่แสง
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วตาอีกข้างอะยังเห็นชัดไหมอะ ชัดไหม
อุ้ยค่ะยังเห็นอยู่
อันนี้เลขอะไร
สอง
สองอ๋อสอง
สองหรือสาม
สอง
โอเคโอเค
ชัดนะโอเคงั้น
ยังชัดอยู่งั้น
งั้นกุ๊ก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 พาน้องไปหาหมอส่วนพี่จะหยุดดูเด็กที่เหลือโอเคไหม
ต้องรีบไป โอเค โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวพาน้องไปหาหมอก่อนไป
ไปไปไป เฮ้ย
โอ้
เหนื่อย
ยโอ้ย
ไปไป
พี่แสง
ฮะ
ต้องถามน้องเขาด้วยนะคะว่าจู่ๆทำไมถึงทิ่มตานะ
โอเคโอเค อ่ะเด็กเด็กเด็กมานี่มานี่มานี่ทิกเกอร์ แล้วอันนี้มันไปทิ่มตาได้ยังไงอะ
ผมแย่งกันครับ
ก็อย่าแย่ง
แย่งกันก็เลย
แย่งกันเหรอ
เป็นเพื่อนต้องแบ่งกัน
แย่งกันก็เลยทิ่มตาค่ะ
โอ้จริงเหรอ
จริงค่ะ
เฮ้ย งั้นก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอ่ะ งั้นวันหลังอ่ะถ้าเห็นอะไรแหลมๆแบบเนี้ยห้ามแย่งกันเข้าใจไหมครับเป็นเพื่อนกันอ่ะต้องแบ่งกันเห็นไหมมีให้ตั้งสองสามอันน่ะโอเคไหม งั้นเดี๋ยวรอวินเนอร์กลับมาเนาะเราค่อยกินขนมกัน นะเล่นอันนี้ไปก่อนเอ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วต้องเก็บเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเล่นกันดีๆนะ
A few moments later.
โอ้ย โอ้ยวันนี้ทำไมเป็นวันอะไรที่วุ่นวายแบบนี้กลับมาแล้วค่ะ
หมอว่าไงบ้างอ่ะบอดไหม
ไม่บอดค่ะ
แล้วไม่บอดแล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะ
หมอเขาบอกว่าหลังจากนี้ต้องล้างตาวันละสามเวลาแล้วก็ต้องห้ามขยี้ตาเข้าใจไหมครับอืม
เฮ้ย
ดีนะเนี่ยที่เข้าไม่ลึกอะไม่งั้นนะตาบอดได้เลยนะ
เอองั้นงั้นอ๋อกินกินขนมกินขนมจะได้ปลอบใจเด็กๆก็มี
เอออ่ะมีอะไรบ้างคะ
เยลลี่ลูกตา
โอ้ เยลลี่ลูกตาอันเนี้ยของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ นี่แล้วก็มียาสีฟัน
ยาสีฟัน วิขอดองดิ ยาสีฟันรสแอปเปิล
ใช่
คืออะไรอะพี่แสง
อืม
มันเป็นผมเคยกินแล้วมันอร่อยครับ
หรอ
มันเป็นรสผลไม้
อุ้ย
หรอขอกินหน่อยนะ
ตอนพี่แล้วก็นี่ มีโทรศัพท์คนละเครื่อง
อ่ะโอเคแจกเลย
อาจจะจะอ่า
อันนี้ลิปสติกกินดีกว่า
อ๋อจะเอาลิปสติกดิ นี่ลิปสติก ที่
อ่า
อยากกินอ่ะ
เอากินเลย
แกะยังไงอ่ะ
แกะได้ไหม
เอ๊ะ กินได้จริงเลยทิกเกอร์กินจริงเลย
อ๋อ
จะเอาอันนี้
โอ้โห
จะเอาอันนี้เหรอ
อร่อยไหมใช่
อืมอร่อย
โอเคจะแกะ
อร่อยไหม
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
เลยไหม ฮะฮัลโหลโทรหาได้เหรอ
ฮัลโหลค่ะสวัสดี
อ่ะแจกคนละอัน
ไป
โอเค
อุ้ยตาช้ำ
อ่ะแล้วก็กินกันเลย
ตาช้ำโอ้ย
เย
อ่ะ
้
มา
แจกกินกันเลย
มาแกะให้ไหม
มา
แกะได้หรือเปล่า
ได้
อืม
ว้าวนี่ไงได้ละอย่าเพิ่งกินนะอย่า
นี่
แกะยากครับ
เพิ่งกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินพร้อมกัน
อ่า
แกะได้ไหม
อ่าอ่ะลองสิ อ่ะ
แป๊บนึง
อุ้ย
ฮะอ่ะกินทีละคนนะอ่ะลองกินโชว์
เดี๋ยวนี่ใส่แล้วแล้วค่อยดึงออกมา
อืมอร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้อ่ะพี่ชา
อ่ะ อยากกินแล้ว โหนี่ฉันกินลูกกระตาเลยอ่ะ
โอ้ อร่อยไหม
อุ๊ยเหมือนจะมีไส้ด้วยกัดอีกรอบนึงกัดอีกรอบนึง
มีไส้ด้วยเหรอ
มีไหม มี
โอ้
ฮะ
อ่ะ
ของของทิกเกอร์มีไส้ไหม
ติ๊กเกอร์ โอ้โห
โอ้ ไส้สีแดงเหมือนกันเลยอ่ะ
โอเคงั้นทีหลังอ่ะก็อย่าแย่งกันรู้ไหมคะเนาะงั้นวันเนี้ยเดี๋ยวพี่กุ๊กอ่ะไปส่งกลับบ้านนะโอเคพร้อมเยลลี่ลูกตาคนละอันเนาะ อืมกินเสร็จก็ค่อยกลับบ้าน หลังจากเนี่ยเราอ่ะต้องไปตามหากิกกี้ต่อแล้วแหละอยู่ที่เนี่ยกิกกี้อ่ะไม่รู้จะได้กินอะไรหรือเปล่า เฮ้ย หรือกิกกี้จะโดนกระสือเอาไปกินทุกคนช่วยไปตามหากิกกี้อาจจะโดนกระสือจับไปกับพี่กุ๊กกุ๊กได้ไหมคะ
ไม่
อ้าวไปไหนอะเออก็ก็ก็ ไปแล้วเหรอ
ไปไหนอะ
กลับบ้านกันไปแล้ว
เอางั้นพี่ไปด้วยนะ
พี่แสงก็ไปตามหากิกกี้ไง
ไปส่งเด็กกลับบ้าน
ที่อย่างเงี้ยไม่มีใครช่วยตามหากิกกี้เลย ไปตามหาเองก็ได้